อ่าทาเข้าทาเข้า อ่า นั่นแหละถูกต้อง เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับคุณมาร์ค <laughs> เหนื่อยไหมครับ เราขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยนี่คือว่าที่ครูฝึกครับปีนี้ โดยมาร์คพิทักษ์การฟอร์เดชั่น คลิปนี้อย่าไปคิดอะไรมากมายครับถ่ายกันสนุกสนุกฮาฮาขำขำ
อยากลงเฟซนะ
ฮะ
อยากลงเฟซนะ
ไม่ลง ถ่ายไปดูลง YouTube ไปเฉย <laughs> เฟซไม่ให้ลงให้ลง YouTube บ้าไปแล้ว อ่าขึ้นขึ้นหน้าใหม่ครับ อ๋อสิงแสงไม่ค่อยดีแสงไม่ค่อยดีโอเค เป็นไงครับตอนนี้ สีเย็นไหม ไม่เย็นธรรมดานะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็จะลงอะไรนะ YouTube ลง YouTube เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะมีการดูเกิดขึ้น ว่าที่ครูฝึกครับแต่งตัวอย่างกระจับกัง ใช่ไหมครับ <laughs> ดูวิธี นี่ดูวิรูดวิคอยให้ลูกกับไม้กระดาน นี่นี่คือวิธีการรูดนะ แน่นอนดูสภาพการแต่งตัวจับกังชัดเจนมาก นี่ไอ้ยะ โอเคแค่นี้พอละ พอยังมาร์ค อ๋อถ่ายต่อใช่ป่ะ
อ๋อไม่ พอแล้ว
พอยัง
พอแล้ว
จริงอ่ะ ให้เอาเอาอ่ะ
ใคร
<laughs>
ไหนอะไปครึ่งห้องอีกแล้ว
ต้องมีวิดีโอช่วยพ่อ
ฮะ
ต้องมีวิดีโอช่วย
เราบอกแล้วนะ คนเป็นกันอะจะครึ่งห้องแล้ว
เพราะ โอ้โห มันเพิ่งจะจุ่มสีสามทีพ่อ
อ๋อเหรอ อ๋อที่เหลือที่เหลือพี่เอทำไม่มีหลักฐานเลยเนี่ย
ไม่มีไม่มี พอสนใจจะลง YouTube ไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเด็กกดไลค์กระฉูดเลยทีเนี้ย